ที่มันทำให้ตัวเองแบบดูอ่อนโยนลงอย่างเงี้ยครับผมก็ดูนะว่าพี่ฟิล์มเขาทำยังไงบ้างเวลาเขา take เราเวลาเขา take คนอื่นเนี่ยเราก็อ๋อจำมาใช้จำมาใช้ แล้วก็ให้เขาเป็นคนประเมิน ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ผ่านไหมผ่านไหมผ่าน
ผ่านไหม
ก็ตัวเขียวอะครับพี่คิดว่าผ่านไหมอะ
จากที่เจอวันแรกอะค่ะฟิล์มตอนนี้
ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีตอนนี้ก็ดีแล้วครับแต่ว่าก็ยังดี
ครับ ดีได้อีกดีได้อีกครับ
อีก เพราะว่าด้วยความสามารถของน้องน้องเป็นคนเก่ง มีความสามารถมีความตั้งใจ แล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าน้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองน้องสามารถไปได้ไกล
แฟนคลับพลิกชีวิตเลยอะค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะตั้งรับยังไงบ้างพอเราแบบดังขึ้นมาแฟนคลับเยอะ
โอ้ก็มีสติครับต้องมีสติก่อนอันดับแรก <laughs> ต้องมีสติแล้วก็ดีใจแหละอย่างแรกเลยคือผมก็ต้องดีใจแล้วก็เห็นคุณค่าที่ทุกคนให้มาเนาะผมก็ไม่ได้ตั้งรับอะไร <laughs> อะไรอะไรอะไรมากหรอกก็เตรียมใจแล้วก็มีสติให้มากพอทำก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับชีวิตปกติแค่ ให้ดูเป็นผู้เป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้นแค่นั้นตาม
ต้องระวังมากขึ้นในการใช้ชีวิต
อะไรนะครับ
ต้องระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ก็ไม่ระวังอะไรขนาดนั้นครับ ก็ปกติผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันวุ่นวายเสี่ยงๆอยู่แล้ว
จากกรอบอยู่แล้ว
ต้องแบบศึกษาจากพี่ฟิล์มไหมคะในการตอบคำถามสื่ออะไรอย่างนี้
อ๋อจริงๆก็ไปออกเวลาไปออกกับสื่อด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็ฟังที่เขาพูดยังไงบ้างแล้วเราก็ทำการบ้านของเราไปด้วย
ฟิล์มได้แบบว่าบีฟบ้างไหมเวลาแบบต้องมาเจอสื่ออะไรอย่างเงี้ยเจอพี่ๆสื่อ
น้องเก่งอยู่แล้ว
อุ้ย
ช่วยไหม
ไม่พี่อิฟอยู่ ตอนนี้น้องเก่งอยู่แล้วน้องเก่งอยู่แล้วครับ
พี่อยากรู้ว่าฉาก NC เก่งไหม
อะไรนะ
ฉาก love scene เก่งไหม
จริง ๆ มันก็เหมือนปกติแหละของพี่หนุ่ม
มันเป็นความรักเนาะมัน
ปกตินะ
มันเป็นความรักเนาะมัน
กลัวคนติดภาพไหมแบบพอมาเล่นบท
ไม่กลัวครับ
มันเปรี้ยงกว่า
ไม่กลัวก็เรารู้สึกว่าเรา happy นะ happy ที่คนชอบตัวละครชอบความรักของพวกเราเรา happy จริง ๆ ก็ขอบคุณขอบคุณจริง ๆ เราไม่รู้สึกติดเลยเนาะเพราะมันคืองานศิลปะครับ มองว่ามันเป็นงานศิลปะมากกว่า
แล้วมันก็ยาวมาจนการแบบว่าเสพติดกันเห็นเราอยู่ด้วยกัน
ครับ
จิ้นแบบ
ก็จริงๆคนก็มีหลายคนนะที่ถามว่าเอาไม่กลัวแบบเป็นภาพแบบว่าใช่เป็น LGBT หรออะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าทุกอย่างมันก็คือความรักอะครับมันตั้งแต่แรกแล้วพวกผมทำการบ้านกันก็คือเขารักกันแค่นั้นเองมันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเขานั่นก็เป็นเส้นทางของเขาไปแค่นั้นเองครับ
มันเขินจริงบ้างไหมคะเวลา love scene ด้วยกัน
เขินผมก็เขินนะก็เขินบ้างครับ
ก็มีเขิน
ต้องนัดแนะกันไหมคือเวลาจะเข้าฉาก love scene ต้องนัดแนะกันก่อนซ้อมก่อน
ไม่ซ้อม
ไม่มีครับไม่ซ้อม
เลย
ก็ตามความรู้สึก
ตามอารมณ์ตัวละครตอนนั้น
ก็ไหลตามอารมณ์ตัวละคร
มันมีแบบกล้องบ้างไหม
เออมันมีแบบกล้องบ้างไหม
กล้องอะไรเห็นชัดขนาดนั้น
ไม่มีครับไม่มี มีแต่มุมกล้องที่เข้าไปแบบ insert ใกล้ๆอย่างเงี้ย
มีแต่ซูมเข้าไปอีกอะไรอย่างงี้
ถ้าผู้กำกับไม่สั่ง cut เราก็ขยี้อยู่แบบนั้นแหละ
ครับ
ครับก็เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆครับ
ก็เป็นตัวละคร
แฟนคลับต่างประเทศเยอะเลยแฟนคลับจีนแม่นู่นแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม เยอะเยอะจริงๆครับก็ขอบคุณมากๆเลยอย่างเงี้ยในแอปพลิเคชันของจีนเนี่ยพวกเราก็เข้าไปดูของล้นหลามมาก
อย่าง ล่าสุดก็บอร์ดที่ MBK อะค่ะ ที่แฟนคลับ
มีการ donate เงินกัน
อ๋อที่เราไปดูนั้น
ใช่ก็ไปเก็บโปรเจกต์มาแล้ว
เก็บโปรเจกต์มาแล้ว
ก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆชื่นชอบพวกเราแล้วก็ทำให้พวกเราขนาดนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ไปสิงคโปร์มาเป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยสนุก สนุกมากแล้วก็เหมือนแบบ
ครับ
เราได้ ไปรู้จักเพื่อนที่ต่างประเทศเยอะขึ้นเลยนักแสดงที่สิงคโปร์อย่างเงี้ยครับก็มีไปกันเยอะมากในงานนั้นก็มีแต่คนที่มีชื่อเสียงไปแล้วก็โอเคได้เปิดโลกเหมือนสำหรับผมนะครั้งแรกเหมือนกัน
เป็นงาน go inter ของพวกเราเลยใช่ไหมคะ
Go Inter
ใช่ครับก็ดีใจ
ครับ
แฟนๆที่ต่างประเทศก็น่ารัก
น่ารักมาก
แต่ว่าเห็นบอกว่านอนห้องเดียวกันด้วยใช่ไหมมันมี moment ออกมายังไง
เฮ้ย อ๋อ
มันมี
ก็นอนห้อง
ในทวิต
รูป
เดียวกัน
เตอร์เราถ่ายเขาเล่นเกมไงฟิล์มยังไงอะ
เขาไม่ได้เล่นเกมครับเขาหลับ
เออ
ผมหลับคือตอนนั้นผมดู story อยู่ไม่รู้ story อะไรไม่รู้อะแล้วก็ไหลๆไปแล้วก็น็อกเลย เครื่องดับ
แต่ story นั้นก็ทำให้หลายคนจีนหลายคนแบบ
เออ
ชอบ
อยากให้เป็นคู่
เขาอินไป
moment ที่ทั้ง
จิ้น
ด้วยเออ
คู่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เป็นยังไง
story เดียว
ครับ
ครับ
story เดียว
ก็ดีใจดีใจที่ทุกคนชอบ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็มีอีก
มันมีที่ยังไม่ได้ลงอีก
เหมือนเป็นการเป็น fan service ไหมเสิร์ฟ moment ให้แฟน
ไม่จริงๆผมไม่ได้เรียกว่าเป็นการ service ผมรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราอยากถ่ายมากกว่าแค่นั้นเองมันไม่ได้เป็นการ service คือผมเรียกว่าผม เราลงไปเราไม่ ก็
ก็ปกติ
น้องอะเอ็นดูมากกว่าคือมันเป็นแค่แกล้งอะไรอย่างนี้กันมากกว่า
ปกติ มีอีกที่ไม่ได้ลงไหมฮะหลายคนอยากรู้
อุ้ย
ขายเอาไหมอะซื้อไหม ล้อเล่น
มันก็มีครับมี moment ที่แบบถ่ายด้วยกันเวลาไปงานด้วยกันก็ถ่ายไว้
มี moment มีเยอะเลยครับ
เยอะเลยครับ
ค่ะ
พี่ขายต่อ
ไม่เอา
แฟนๆก็เลยถามว่าเราจะได้เห็น
นี่คือต้องรัดผมไว้แล้ว
moment นี้อีกไหม
เออ
จะได้เห็น moment นี้บ่อยๆอีกไหม
อะไรนะครับ
ก็ถ้าแฟนๆชื่นชอบและสนับสนุนพวกเราก็จะได้เห็น
อืม
moment แบบนี้ไปอีกเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับ
งานคู่นี้มีอีกยาวไหมคะ
โอ้โห
ก็สนับสนุนพวกเราสิครับ
อ้าว
เออ
ณตอนนี้พร้อมเป็นแบบว่าคู่จิ้นคู่หนึ่ง
เออเป็นคู่จิ้น
ก็ถ้าแฟนๆชอบก็ไม่ติดนะครับ
ครับผม ได้หมดนะครับ
ครับ
ครับ
ละครไอซีละครกำลังเข้มข้นเลยนะ
ครับผม
ครับ
ใกล้จบแล้ว
ใกล้จบแล้วก็
ใกล้แล้ว
ดีใจที่มาถึงตอนไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วก็
อืม
เสียใจที่มันจะจบแล้วเหมือนกัน
มันรู้สึกใจหายอ่ะมันอีกไม่กี่ตอนก็จะจบแล้วเนี่ย
อีก3ตอนก็จะจบแล้วแต่ว่า
ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงก็ไปดูย้อนหลังก็ได้ถ้าเกิดคิดถึงกัน
ใช่ครับ
ดูย้อนหลังได้ที่ไหนนะคะ
ดูย้อนหลังได้
ฮะ
ดูย้อนหลัง
ที่วันดีครับดูย้อนหลังกันที่แอปวันดีที่เดียวนะครับ
ที่แอป oneD นะครับ
แต่ช่องก็มีหลุด spoil ออกมาบ้างแล้วนะเป็นไงบ้าง
อ๋อ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับผมเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
เป็นไงความรู้สึกเราไหมถ้าช่องเผลอหลุด
เราจะไม่พูด
spoil ออกมาขนาดนี้
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งครับ
เออ
หรือว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้
ตอนนี้หลายคนขู่นะว่าจะเผาช่องวันอีกแล้วอ่ะพี่ฟิล์ม
ครับ อุ้ยผมขึ้นแฮชแท็ก
ครับ
save ช่องวันไปแล้วครับ
พี่ก็ไม่มีที่ทำงานนะครับ
กลัวไม่มีที่ทำงานครับ
ฝากหน่อยละกันค่ะ
ครับ
เราจะเจ๊เรากังวลไหมพอช่อง spoil มาอะไรแบบนี้แล้วกลัวว่าไอ้ความอรรถรสความลุ้นของคนดูจะลดน้อย
ทำเบอร์ครับเราก็ทำเป็นว่าเราไม่รับรู้ครับ ไม่รับรู้ว่ามี spoil
ผู้กำกับบอกว่า เห็นอะไรก็ลืมๆไปก่อน
ใช่ลืมๆไปก่อน
ลืมๆไปก่อนครับ
ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวดูมาดูด้วยกันมันจะไม่สนุก
ดูสดๆไปด้วยกันดีกว่าตามเนื้อเรื่องตัวละครเลย
โอเคฝากเลยค่ะ
ครับผม
ก็อีก3ตอนสุดท้ายแล้วเนาะก็
ครับผม
เรียกว่าเป็นตอนที่
เข้มข้นมาก
ๆแล้วก็ถึงไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วจริงๆมันก็จะ peak ขึ้นเรื่อยๆก็เตรียมตับไตไส้พุงกันไว้ให้ดีนะครับเพราะว่า3ตอนสุดท้ายนี่ก็คือจะไม่เหลือแล้ว
ใช่ดราม่าจัดๆแน่นอนครับรับรองว่าความเข้มข้นนี่คือเพิ่มเพิ่มเพิ่มทวีคูณมีอะไรเซอร์ไพรส์ในเรื่องอีกเยอะเลยครับ
ครับก็ฝากติดตามคุณชายด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
ครับ
เจอกัน
นะคะ นะคะ 1 2 1